ก็ ใกล้เกษียณแล้วแต่ก็มีวันหยุดอยู่เขาก็
ค่ะ วันหยุดสะสมที่แกเหลือไว้เนาะแกก็จะต้องใช้ให้หมดนะคะ
มี
ทำอะไรเธอ <laughs>
ชอบเล่นแบบนี้แหละเวลาขาเขอชอบยื่นอะไรมานอกรั้ว
เอาขาขึ้นมา ใจอยากออกมาทั้งตัวนั่นแหละแต่ทำไม่ได้ก็ยื่นขาออกมาก่อน
เออ ใช่ อย่างน้อย
อย่างน้อยสักหน่อยก็ยังดี
สักนิดสักหน่อยก็ยังดีเออ แน่เออ เออมีขนาดขี้งินิดนึง
อ๋อ ทางไหนที่นี่หรอ เนี่ยการดูแลช้างแม่จะต้องมีบริเวณพื้นที่ปลอดภัยนะคะคือถ้าเป็นช้างใหญ่อะเราก็จะมีหลักมัดนะด้านบนพื้นที่เชิงเขาด้านบนเขานะคะหลายๆจุดเลยนะคะช้างแต่ละกลุ่มก็จะแยกกันอยู่ตามบริเวณต่างๆแต่ถ้าเป็นช้างเล็กนะคะอยู่ในคอกกั้นแบบนี้ปลอดภัยที่สุดนะก็คือ ป้องกันเขาเดินออกไปข้างนอกแล้วก็ไปเจอช้างใหญ่เชือกอื่นด้วยเพราะว่าช้างทุกเชือกไม่ได้รักเด็กทุกคนนะคะเช่นกันกับผู้หญิงไทยนะคะเราก็ไม่ได้รักเด็กทุกคนเราไม่ใช่พี่ปุ๋ยนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นต้องระวังนะการดูแลช้างเด็กในเรื่องของสุขภาพก็สำคัญการฉี่การอึการกินนมการนอนของน้องนะคะสำคัญทั้งหมดเลยนะคะจะต้องดูแลให้ดีพี่ควานก็จะคอยดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าช้างเด็กก็จะมีพี่ควานคอยดูแลจำนวนเยอะหน่อยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างน้องมีนาเนี่ยเขาเป็นช้างป่าเนาะก็จะต้องค่อนข้างดูแลใกล้ชิดนะคะ
เป็นพิเศษ
ใช่ หนูเป็นเด็กพิเศษเหรอลูก
<laughs> ไม่ใช่
<laughs> พิเศษแบบใดนะคะดูการดูท่าดูทางเขาซะก่อนนะคะ ดูทำงวงดูทำงวงฉันมันเขี้ยวเธอมากเลยนะคะ ฉันอยากขบเหนียงเธอนะคะ สักวันเราต้องได้ฟัดกันมีนาฉันบอกเลย <laughs> รอฉันมานอนนี่ก่อนฉันจะอาบน้ำสระผมเพื่อมาฟัดเธอโดยเฉพาะ
เมื่อก่อนผมเยอะอะ
พวกนี้ ใช่
ตั้งแต่ถูเข้าถูออกแบบรั้วนี่แบบผมหาย
นี่แหละมุดเก่งนะคะ เป็นธรรมดาของช้างที่ผมจะค่อยๆหายไปนะแต่บางเชือกก็ยังอยู่ดูแสนรู้เป็นต้นนะคะผมฟูมากแสนรู้นะคะ
เออ แต่ผมเขามาใหม่ๆตลกมากเลยอะมัน
ใช่
ตั้ง
ตั้ง
ตั้งอยู่จุดหย่อมเดียวก็
<laughs> ตรงหน้าผาก
น่ารักเออน่ารักมาก
ปุกปุยนะคะ เชือกเส้นนี้ก็คือจะดึงจนกว่าจะได้ไปแหละ
ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงช้างร้อง
ได้ยินช้างเชือกอื่น
อ๋อกลุ่มช้างลานแสดงมัดอยู่ด้านบน
สามารถลัดขึ้นทางนี้ได้แล้วเขาก็จะเดินขึ้นไป สนุกอยู่คนเดียว สนุกอยู่คนเดียวเล่นอยู่คนเดียว
เออ
หลุมตรงกลางนั่นเราขุดหรือว่าเขาขุดคะ อ๋อแม่เขาขุดเหรอ
ตอบเขาตอบ
เหรอ อ๋อเหรอ
แม่ตอบด้านบนน่ะที่ว่าช้างร้อง
แม่ตอบ อ๋อจริงเหรอ
อ๋อ อย่าบอกนะว่าเสียงแสนชัย
อ๋อเหรอเอ็นดู แม่จำเสียงลูกได้เนี่ยหลายๆคนที่เคยถามมา
อ๋อ เมื่อกี้แก่คมบอกว่าแม่แสนดีอาจจะใช่ไหมอาจจะได้ยินเสียงลูกแสนชัย
ใช่ ใช่เขาบอกว่าเวลาที่ได้ยินเสียงแสนชัยก็จะมีการกางหู มีพฤติกรรมที่เหมือนกับว่าเขารับรู้ได้ว่าลูกเขาร้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ที่แม่ๆหลายๆท่านเคยถามว่าช้างเขาไม่ได้เจอกันนานเขาจะจำกันได้ไหมคะอย่างเงี้ยหลายๆเชือกที่เราเห็นก็จะมีพฤติกรรมที่แสดงให้เห็นเลยว่าเขาจำพ่อจำแม่ได้อยู่นะคะ พี่คมเคยมีช้างเชือกไหนที่แบบพอโตไปแล้วไม่ได้เจอพ่อแม่นานๆแล้วเจอหน้ากันแล้วไม่ถูกกันไหมคะ มีไหมเท่าที่พี่คมเคยเห็น
ไม่รู้นะส่วนใหญ่ก็คือที่อยู่ที่นี่นี่คือ ส่วนใหญ่ก็จะมีเขาเรียกว่าที่อาจารย์เขาทำพิธีส่วนใหญ่คือ มันก็เหมือนบางเชือกเขาก็จะเริ่มแบบ จางๆไปหน่อยพยายามที่ว่า
ก็เหมือนห่างๆไป
รัก ห่างๆไปประมาณนี้ส่วนใหญ่จะเป็นประมาณนี้มากกว่า
ค่ะอ๋อแต่ว่าไม่เคยถึงขั้นว่าเจอกันแล้วไม่ถูกกันไม่มี
รู้สึกไม่มี
ไม่มี เห็นไหมแสดงว่าช้างเขามีสายใยความเป็นครอบครัวนะคะสัญชาตญาณการเป็นสัตว์สังคมเนาะการอยู่กันเป็นโขลงเนี่ยเขาก็จะจำกันได้นะคะ
เลยไม่รู้ว่าเขาทักลูกเขาหรือเปล่า
เออสงสัยไม่รู้ว่าใครร้อง แสนชัยหรือเปล่า
กลางหัวหาเรดาร์
เออกางเรดาร์ก่อน
เรดาร์ทุกระบบ
ใช่ใช่ลูกฉันไหมนะนี่ฟังดีๆสิ กางหูก่อน เอาไก่หายหมดเลยเธอ เอออ๋อโอเค
เออ
โอเคเมื่อกี้เป็นพิธีเปิดเหรอแล้วก็ไปแล้วตอนนี้พิธีเปิดเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยเหรอ ซาร่าเธออย่าเดินเข้าไปเธอออกมา
<laughs> ไม่ จอร์จยังไม่มานะ
เออ
เออ
ชินแล้วนะคะ
ชินแล้วเพราะว่าเป็นเพื่อนกันไงเจอกันทุกวัน
โอ้วิกเตอร์เธอยังอยู่
อ๋อวิกเตอร์
วิกเตอร์
แล้วเมื่อกี้จำอะไร จองกุ๊กอะไร
อ๋อโซนญี่ปุ่นเออโซนเกาหลีจะจำไม่ค่อยแม่นเพราะว่าไม่ค่อยชอบคนหน้าตี๋
ถ้าพูดให้พูดชื่ออีกรอบจำไม่ได้แล้ว
เออ จะจำวิกเตอร์ได้นะคะ เตงรถ ขันชนกแบบใดนะคะ พ่อคงทำอะไรคะหนูช่วยไหมคะมาค่ะหนูช่วยค่ะมาค่ะ
หนูช่วยค่ะหนูช่วยค่ะ
มาค่ะมาค่ะ
หนูช่วยค่ะ
หนูช่วยค่ะ
ควายขาด้วยนะ
หนูช่วยค่ะ
ควายขาหนูช่วยค่ะ
เออดูคอยขาแน่นะคะพ่อ
ดูควายขากางเกงในก็ยานนะลูก
เออใช่กางเกงในยานออกมาเป็นกีบเลยลูกเอ้ย ดูสิน่ะ
ยังโตได้เต็มที่อยู่นะกางเกงในไม่เต็มนะ
ได้เออกางเกงในยังไม่ตึงนะคะโตได้อีก
เอางั้นหนูช่วยข้างบนก็ได้ค่ะพ่อ
เออหนูช่วยข้างบน
เออพ่อทำข้างล่างไปนะเดี๋ยวหนูทำข้างบนนะ
ทำนี่เหมือนทำพังอะเนาะ
เออ เอาเลยเหยียบเลยเหยียบเลยอีกขั้นหนึ่งลูก
เออเดี๋ยวหนูช่วยพ่อเองเออ
เออช่วยเออพ่อโอโอโอพ่อโอ
ขอบใจพ่อโอโอ โอโอพ่อ โอโอโอไม่เป็นไรนะโอโอ เดี๋ยวเดี๋ยว เออ
โถ่เอ้ย
เออโถเอ้ยอุตส่าห์ดึงแทบตายกว่าจะออกมาได้โถเอ้ยมัดอีก ไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้งอยเตใหม่ก็ได้ <laughs>
แม่เมื่อกี้เสียงใครลูก เมื่อกี้เสียงน้องแสนชัยเปล่า
แม่พ่อมามัดเชือกหนูอีกแล้วหนูแก่แทบตายเลยเมื่อกี้
จริงๆถ้าจะพังรั้ว
ไม่ใช่เรื่องยากบอกเลยสำหรับช้างที่โตเต็มที่ไม่ใช่เรื่องยาก
แป๊บเดียวนะ เออ
<laughs> เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วพ่อเพิ่งมัดไปตะกี้ลูกนะคะ
เมื่อกี้พ่อทำยังไงนะคะ เดี๋ยวหนูทำให้ดูเป็นตัวอย่าง
เดี๋ยว หนูทำให้ดู
เราก็จะเริ่มมาได้
ค่ะ
เขาจะสัมผัสได้ว่าคือ ถ้ารู้ว่าเขา ทำให้มันอะไร
โยกได้
โยกได้เนี่ยเขาก็จะมาเรื่อยๆประมาณเนี้ย
เนาะจนกว่าจะหลุดใช่ไหม
มัน เขาจะค่อยๆเดินไปแล้วไปแย่สำรวจดูประมาณนี้เป็น
จริงเหรอ อันไหนไม่แน่นอันแหละใช่ไหม
อยากรู้อ่ะใช่ใช่แต่ว่าตรงนั้นแหละ
<laughs> อันไหนไม่แน่นอะตรงนั้นแหละนะคะฉันจะ
หางานให้พี่ควานละ
<laughs> สร้างงานสร้างรายได้นะคะ <laughs> เออเอาสิอ่ะปีนเขาเออ
เออเออ
เออเออเอา
เอา ขาหลัง
ดูขี้ปุ่มไหมเอาขี้ปุ่มไหม
ผมไม่เปียกนะ
อึ่งไข่อ่ะดูปุ่มซิปุ่มเธอมีไข่ไหม
เออเอาสิขึ้นอีกขั้นได้ไหมลูก เออ
รับประกันไม่มีไข่ยินดีคืนเงินนะคะดูขี้ปุ่มนะคะ คนเมียเรียกขี้ปุ่มคนอีสานเรียกขี้โพนะคะ <laughs> ยังกลับมาที่เดิมเลยค่ะ <laughs>
เออ ยังคงจำ
อย่างที่พ่อคมบอกว่าอันไหนที่มันหลวมหลวมแล้วอ่ะโยกได้อันนี้นะคะ
เขารู้แล้วว่าจุดเนี้ยมันหลวม
จุดนี้มันคือจุดอ่อนนะคะ
เออ ยกได้
เอาล่ะไอ้เส้นเล็กๆเมื่อกี้ไอ้เส้นเล็กๆไอ้นี่ที่หนูดึงอยู่เมื่อกี้ออกมาเอ้ย
เออเส้นเล็กๆอยู่
เอ้ย
นี่เจอแล้ว
นั่นไงขาดเลย <laughs> ดึงขาดไปเลยหนึ่งอยา เออมาทางนู้นไปตรงนู้นเร็ว
เออกินน้ำลูกกินน้ำ
พ่อเรียกไปไหนนะพ่อเรียกไปไหนนะ
กินน้ำไหม มีนะมาเล่นมาเออ
เออไปเร็ว
ตามแล้วตามพ่อคมไปละ
แม่เชือกเมื่อกี้ถ้ามือเราดึงอะคือ